สวัสดีค่ะ พบกับช่องสาระดีโดยพี่ทิพย์กับ 80 รายชื่อเล่นลูกสาว ที่ขึ้นต้นด้วยอักษรยอยักษ์ค่ะ โปรดกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กำลังใจกันนะคะ เชิญชมค่ะ เยนหลี เยลลี่ แยมโร ยิปซี ใยฟ้า ใยจ๋า ยินดี ยี่เจ้ย ยอดยาว ยูโน โยโย ยูโด เย็นใจ โยโย่ ยาจิต เยลโล่ เยีย ยีส ยอดผัก ยูโก ยาหยี ยกย่อง โยเกิร์ต ยาโยอิ ยี่หวา ยอดเงิน ยูโร ยาคู ยูโร ยอดสร้อย ยูกิ ยายไหม ยาริส ยวา ยูนิค ยิปโซ ยอดขวัญ ยูวี ยูเอ็น ยอแสง ยูอี ยำยำ ยูริ ใยบัว โยโกะ ยุโรป ยี่ผู้ ใยแก้ว ยี่หร่า เยาวมาน ยะวา ยอดรัก ยาดา ยี่เป็ง ยิ้มแย้ม ยงยี ย่าหยา ยิ้มแป้น แยมมี่ ยาใจ ยูเมโกะ ยูคาริ ยูเมะ โยชิโกะ ยัมมี่ ยูจิน โยโย ยะฮู ยามะ ยุรี ยูนีฟ โยเย ยี่กี แย้มยิ้ม ยิ่งรักยมนา ยอดหญิง ยียวน ยองใหญ่ ยอดพัททู ค่ะ พบกับช่องสาระดีโดยพี่ทิพย์กับรายชื่อใหม่ๆอีกนะคะ โปรดกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามชมกันอีกค่ะ สวัสดีค่ะ